สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับ เชื่อมโยงไปในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นพูดคุยกันมาสรุปพูดคุยกันนะครับเรื่องแรกครับมีข้อมูลออกมาจากปีเตอร์โอร็อกนะครับนักข่าวสายกีฬาฟุตบอลนี่แหละนะฮะก็เน้นในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับมีการระบุว่ารูเบนเนเวสมิดฟิลด์ตัวเก่งของวูฟเนี่ยคือนักเตะคนที่ใช่แล้วก็เหมาะสมกับลิเวอร์พูลนะครับเราเนี่ยทราบกันดีครับว่าลิเวอร์พูลต้องการมิดฟิลด์รายใหม่นะฮะเข้ามาแล้วก็เนเวสเนี่ยสัญญากับทางวูฟเนี่ยเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยจะถูกมากๆนะครับเขาเนี่ยพิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลซื้อนักเตะรายนี้เข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะฮะนี่คือเรื่องแรกของทางลิเวอร์พูลนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับมีรายงานออกมาครับเรื่องของโรเมโอลาเวียครับกองกลางดาวรุ่งของเซาท์แฮมป์ตันครับมีรายงานกันออกมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมล่าสุดนะที่สนใจมิดฟิลด์รายนี้นะครับซึ่งเซาท์แฮมป์ตันถือว่าเป็นตามที่แฟนบอลแซวกันเนี่ยก็คือเป็นลิเวอร์พูลสาขาสองอะนะฮะเรื่องของการดึงนักเตะเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยน่าจะไม่ยากนะครับแล้วก็ออปชั่นเรื่องของการขายลาเวียเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณไม่เกินห้าสิบล้านปอนด์ได้นะฮะแต่ลิเวอร์ต้องแข่งกับแมนยูนะครับเชลซีอาร์เซนอลแล้วก็ซิตี้ที่มีออปชั่นดึงตัวกลับอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นมีแต่บิ๊กทีมทั้งนั้นในอังกฤษนะฮะที่สนใจนะครับอีกเรื่องหนึ่งของลิเวอร์พูลครับก็คือเรื่องของเมสันเมาท์ตามรายงานจากโกเนี่ยมีการระบุว่าลิเวอร์พูลชื่นชมในตัวของเมสันเมาท์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เคยเกือบเซ็นเมสันเมาท์ในวัยยังไม่เกินสิบหกปีเท่านั้นเองนะครับซึ่งตอนนี้ทางลิเวอร์พูลเนี่ยมองว่าเมสันเมาท์เนี่ยเป็นนักเตะที่อายุเริ่มได้แล้วนะครับอยู่ในอายุที่พอเหมาะละยี่สิบสี่ปีมีประสบการณ์ในระดับหนึ่งนะครับทักษะคุณสมบัติความสามารถก็ถือว่าตอบโจทย์เจอร์เก้นคล็อปมองแบบนั้นครับมีความหลากหลายด้วยนะฮะแล้วก็สามารถพัฒนาไปได้อีกไกลเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเขาก็เลยเตรียมที่จะดำเนินการซื้อตัวเมสันเมาท์ในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้นะครับแต่เรื่องของเม็ดเงินเนี่ยมันก็น่าจะในราคาที่สูงพอสมควรนะครับก็คาดกันว่าหลายล้านปอนด์พอสมควรนะฮะเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยก็สูงในระดับหนึ่งอีกด้วยนะฮะอีกเรื่องหนึ่งของลิเวอร์พูลครับโยงมาที่ในรายของนิโกวิลเลียมนะฮะซึ่งเป็นแนวรุกอนาคตไกลของแอตเลติกบิลเบานะครับตามรายงานจากอาร์ตครับสื่อดังของสเปนเนี่ยมีการระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพิจารณาการคว้าตัวนิโกวิลเลียมมาร่วมทีมนะครับซึ่งจริงๆแล้วลิเวอร์พูลให้ความสนใจวิลเลียมมาก่อนหน้านั้นละเนี่ยแล้วก็ข่าวอาจจะมีลดน้อยลงไปแล้วก็กลับมาให้ความสนใจ แบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งคาดกันว่าน่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับซึ่งเหมือนกับลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจมาโดยตลอดนั่นแหละแต่ว่าข่าวมันไม่ได้แบบต่อเนื่องเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของค่าสัญญาของทางวิลเลียมเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ได้นะฮะถือว่าเป็นตัวเลือกราคาย่อมเยาไม่แรงเกินไปนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับในการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับส่วนในเรื่องของเกี่ยวกับลิเวอร์พูลด้วยลีดส์ยูไนเต็ดด้วยนะครับมีรายงานจาก Daily Mail เนี่ยมีการระบุว่ามีสองสโมสรครับที่ได้มีการส่งแมวมองไปติดตามผลงานกองกลางของเบอร์มิงแฮมซิตี้อย่างจอร์จฮอลล์นะครับทีมในระดับแชมเปี้ยนชิพนะฮะซึ่งผลงานเจ้าตัวเนี่ยก็โดดเด่นในเกมที่ลิเวอร์พูลแล้วก็ลีดเนี่ยส่งแมวมองไปสองฟอร์มพอดีด้วยนะครับก็เลยเป็นที่สนใจเป็นอย่างมากเพิ่มขึ้นนะครับและในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับเดลิเมลบอกว่าลิเวอร์พูลก็วางแผนที่จะเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูรายใหม่เช่นเดียวกันนอกเหนือจากตำแหน่งกองกลางแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็เตรียมหาผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาหลังจากที่มีข่าวว่าคาเลเฮอร์ผู้รักษาประตูตัวสำรองเนี่ยเตรียมที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับก็เลยมีการเตรียมเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งเข้ามาในการเสริมทัพนะฮะในช่วงซัมเมอร์นะครับสำหรับประเด็นเกี่ยวกับแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับมีเรื่องราวออกมาอย่างไรที่น่าสนใจครับตามข้อมูลออกมาจากดีนโจนนะครับนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยมีการระบุออกมานะครับว่าโมฮัมเหม็ด ซาลิซูเซนเตอร์ของทางเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมีโอกาสที่จะย้ายไปร่วมทีมแอสตันวิลล่าในช่วงซัมเมอร์นะครับหากทางเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่นนี้นะฮะก็เลยทำให้นักเตะหลายรายเนี่ยนะฮะมีโอกาสย้ายทีมนะครับข่าวหนักที่สุดก็น่าจะเป็นในรายของแบบเจมส์วอร์ดพาวอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็มีซาลิซูนี่แหละที่มีโอกาสนะครับนักเตะอย่างอามาดูโอนาน่าครับมิดฟิลด์ของทางเอเวอร์ตันก็เป็นที่สนใจของทีมชั้นนำในอังกฤษเหมือนกันนะฮะตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยมีการระบุว่าตอนนี้มีสองทีมในอังกฤษครับที่ให้ความสนใจโอนาน่านั่นก็คือเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลครับที่มองถึงโอกาสการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับและถ้าเกิดย้ายจริงๆเนี่ยนะฮะทางเอเวอร์ตันก็พร้อมที่จะมีการโกงราคาเม็ดเงินค่าตัวของโอนาน่าไว้สูงมากๆครับคาดกันว่าน่าจะแตะในหลักเจ็ดสิบล้านปอนด์ได้นะฮะถ้าเกิดทีมไหนสนใจก็ยื่นเข้ามาครับดูเหมือนว่าอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีน่าจะไม่มีปัญหานะฮะในส่วนของแม็กซิแมงครับตอนนี้ก็เป็นแนวรุกปีกเนื้อหอมไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปมีข่าวกับทีมดังจากอิตาลีอย่างอินเตอร์มิลานนะครับที่ต้องการคว้าตัวปีกรายนี้ของทางนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งว่ากันว่าแมวมองของอินเตอร์มิลานเนี่ยมีการเช็คฟอร์มหรือว่ามีการส่องฟอร์มมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจโดยเฉพาะในเกมที่แม็กซิแมงทำลายแนวรับของแมนยูในเกมล่าสุดเนี่ยทำให้ก็เพิ่มโอกาสความสนใจหรือว่าเพิ่มโอกาสการย้ายทีมให้มากขึ้นกว่านี้นะฮะในช่วงซัมเมอร์นะซึ่งนอกจากอินเตอร์แล้วยังมีเอซีมิลานนะครับแล้วก็เซบีย่าก็ให้ความสนใจนักเตะรายนี้อีกด้วยนะครับส่วนเรื่องของเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับก็ ตามรายงานออกมาจากสื่อของสเปนอย่างกาดินาซีครับมีการระบุกันออกมาว่าราฟาเอล เรอัลแนวรุกของทางเอซีมิลานเนี่ยกำลังถูกทาบทามจากเรอัลมาดริดนะฮะผ่านจอร์จเมนเดสครับซึ่งว่ากันว่าเรอัลมาดริดเนี่ยอาจจะใช้ออปชั่นประมาณว่ายื่นเงินก้อนหนึ่งแล้วก็บวกกับนักเตะอย่างบราอิม ดีแอสนะครับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอการดึงตัวเรอัลนั่นเองนะครับก็ดีแอสเนี่ยมาเอซีมิลานแบบยืมตัวถูกไหมครับทีนี้ทางเรอัลมาดริดเนี่ยก็จะใช้รูปแบบการยื่นข้อเสนอประมาณนี้นะฮะเงินบวกกับนักเตะหนึ่งรายนะครับก็อาจจะเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจให้กับทางเอซีมิลานไว้พิจารณาการปล่อยตัวด้วยนะครับในรายของคาเมดะครับไดจิคามาดะเนี่ยก็มีรายงานออกมาจากสื่อของเยอรมันอย่างสกายปอร์ตเยอรมันครับมีการระบุว่าตอนนี้คามาดะเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็ทางฝั่งของบาร์เซโลนารวมไปถึงแอตมาดริดครับที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้อย่างหนักนะฮะสัญญาของนักเตะก็ไม่คืบหน้านะครับทำให้มีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆในช่วงซัมเมอร์นะฮะจริงๆคามาดะกับดอร์ทมุนด์เนี่ยมีการเจรจาไปไกลแล้วแต่ว่ามันยังแบบไม่เคลียร์ทำให้บาร์เซโลนาแล้วก็แอตมาดริดเนี่ยเห็นช่องว่างดังกล่าวก็พร้อมที่จะปาดหน้าคว้าตัวกันไปนะครับแล้วก็เรื่องของราสมูสฮอยลุนนะครับศูนย์หน้าของอตาลันตาครับมีรายงานระบุว่าตอนนี้ทางบาเยิร์นเนี่ยพร้อมที่จะแย่งตัวศูนย์หน้ารายนี้กับทางอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูนะครับซึ่งทางบาเยิร์นเนี่ยนะครับมีการเดินแรงกว่านะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนออยู่ที่ห้าสิบล้านยูโรเพื่อทำการขอซื้อตัวราสมุสฮอยลุนศูนย์หน้าของอตาลันตารายนี้ในช่วงซัมเมอร์เลยนะฮะก็เป็นที่สนใจของทีมชั้นนำในยุโรปมากมายจริงๆครับสำหรับราสมุสฮอยลุนนะฮะในแมตช์ทีมชาติก็ทำประตูแล้วก็ทำให้คนเนี่ยยิ่งแต่รู้จักเพิ่มขึ้นนะครับส่วนนักเตะอย่างเจมส์ เมเดสันครับมีข้อมูลกันออกมานะครับว่าท็อตแนมสเปอร์เนี่ยเตรียมเดินหน้าคว้าตัวเจมส์ เมเดสันร่วมกับนิวคาสเซิลนะครับจริงๆเนี่ยนิวคาสเซิลก็ถือว่าเป็นตัวเต็งมาก่อนนะฮะแล้วก็พยายามคว้าตัวมาหลายรอบแล้วแต่ว่าแป๊กมาโดยตลอดซึ่งซัมเมอร์นิวคาสเซิลจะเอาอีกนะฮะมีการยื่นกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็อัพเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวไปอีกนะครับส่วนสเปอร์เนี่ยก็กำลังวางแผนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อาจจะมีการเอาจริงเอาจังเหมือนกับนิวคาสเซิลด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวจะสู้นิวคาสเซิลไหวไหมก็รอติดตามกันนะฮะทางด้านของทางนักเตะก็มีแววที่จะย้ายออกจากทีมอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดสถานการณ์ของทีมยังไม่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สัญญาก็ยังไม่คืบหน้าด้วยนะครับในรายของชาวคาเซโลหรือว่าชูอัลคาเซโรเนี่ยนะครับแบ็คของทางซิตี้ที่ปล่อยให้กับบาเยิร์นยืมตัวเนี่ยนะฮะซึ่งมีรายงานระบุออกมาครับจากโรมาโนมีการระบุว่าบาเยิร์นเนี่ยจะไม่ยอมจ่ายในราคาเจ็ดสิบล้านยูโรครับเพื่อซื้อขาดกันเซโรอย่างแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเกิดจะซื้อจริงๆเนี่ยจะต้องมีการต่อรองเกี่ยวกับเม็ดเงินค่าตัวลงมานะฮะเจ็ดสิบล้านยูโรเนี่ยไม่ได้อย่างแน่นอนนะฮะบาเยิร์นไม่ยอมนะครับถ้าถูกลงกว่านั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยสนใจนะฮะและถ้าเกิดไม่ลงเอยกับบาเยิร์นก็ยังมีอีกหลายทีมในยุโรปครับที่ สนใจคานเซโลเช่นเดียวกันนะครับก่อนหน้านั้นก็มีพวกทางบาร์เซโลนานะครับที่ให้ความสนใจนะส่วนเรื่องราวปิดท้ายครับก็มีรายงานกันออกมาครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยกลายเป็นทีมเต็งที่มีโอกาสคว้าตัวซาชาโบอี้ครับแนวรับของกาลาตาสลายนะฮะทีมดังจากตุรกีนะครับซึ่งนักเตะเองเนี่ยก็เหมือนกับออกมายอมรับเหมือนกันว่ามีโอกาสที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับคือแบบให้สัมภาษณ์ประมาณว่ารอติดตามกันในช่วงซัมเมอร์อาจจะมีโอกาสย้ายทีมก็ได้ทำให้มันก็เข้าทางอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นนะครับโอเคนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ